สวัสดีค่ะ มาพบกับครูแอนอีกเช่นเคยนะคะครูแอนพาเพลินมือนี่ครูแอนพาน้องออมสินมาเที่ยวนะคะ หาดคำสมบูรณ์นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ดูน้องออมสิน สนุกมากมาดูกันเลยว่าบรรยากาศของหาดคำสมบูรณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปชมบรรยากาศโดยรอบๆกันเลยนะคะโอ้ท่านผู้ชมคะบรรยากาศตอนนี้ถือว่าดีมากหนูเรียกอะไรลูก เล่นทรายเหรอคะ สนุกไหมลูก เออ ไม่หนาวเหรอคะ ไม่หนาวเหรอ อ้าย
ตรงนี้สิ
โอ้โห อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ วันนี้เป็นครึ้มๆแดดไม่มีเลยแต่ว่าโอเคเลย น้องออม เก๋ๆ ขยับมาตรงนี้นะขยับมาตรงนี้นะ วันนี้หนูมาทำอะไรคะ หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย เดี๋ยวอ้วนอ้วน มองขึ้นมาหากล้องเลยเร็ว มาเอาห่วงไหมมาเอาห่วงไหม มาเอาห่วงเร็ว ล้างมือก่อน อะไรนะคะ
ตักทรายก็มี
ที่ตักทรายมาเร็ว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  โอ้โห ชอบใจน้องออมสินมาก ไม่หนาวเหรอลูก เออ สู้ตายเลยเนาะ มันมีคำว่าหนาวเลย เล่นอะไรไม่ไปลอยน้ำหรอ ไม่ไปลอยน้ำหรอ สวัสดี FC ท่านผู้ชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะเลยค่ะเร็ว สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ โอ้โหโหโห เรียกพี่เฟิร์นพี่ฟ้าลงมาเล่นน้ำสิลูก อะไรดูให้แม่ดูอะไร เสียงคลื่นกระทบซบฝั่ง โอ้โห ขา อะไร บรรยากาศดีมาก ใครที่กำลังหาที่เที่ยวนะคะ พักผ่อนสำหรับครอบครัว หาดคำสมบูรณ์ บรรยากาศได้นะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ หาดคำสมบูรณ์อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬจ้า โอ้โห โอ้โห สาวน้อยคนนี้ ห่วงยางจะหนีแล้ว ห่วงยางจะหนีแล้ว ว้าย ขยับลงไปอีกสิ เออ เธอมาในชุดบิกินี่ ความพร้อมของลูก สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ ท่านสนุกไหมคะ โอ้โห สำหรับบรรยากาศพาน้องออมสินมาเที่ยวหาดคำสมบูรณ์วันนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ถ้าใครกำลังหาที่ท่องเที่ยวอยู่นะคะ มาได้เลยค่ะ พักผ่อนหย่อนใจที่นะคะ หาดคำสมบูรณ์อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬของเรา สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามบรรยากาศดีมาเลยค่ะ